สวัสดีครับ
สวัสดีเด็กๆด้วยครับเด็กๆมีใครอยากกอดพี่อ๋องบ้างอ่ะ
ครับ
group hug group hug โอเค ซุบซิบอะไรกันอ่ะ ได้ยินนะซุบซิบอะไรกันอ่ะแต่ละคนแนะนำตัวหน่อยหนึ่งจ้า
ได้เลยครับผม เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับ
สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับลิน PROXIE ครับ สวัสดีครับกรณ์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับกัน PROXIE ครับ สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ
หกหนุ่มจาก PROXIE นั่นเองนะครับ เมื่อกี้เราดู MV กันไปแล้ว เป็นไงบ้าง ชอบไหมครับ ชอบ เด็กๆชอบไหมหกหนุ่มชอบ
ชอบ
ดูปุ๊บสุดอบอุ่นหัวใจเลยนะครับ อยากให้ทุกคนนี้ร่วมแชร์ MV เพลงนี้ด้วยตอนนี้เรามีหนึ่งกิจกรรมฝากกันด้วยนะ เป็นกิจกรรมสุดพิเศษครับ แค่แชร์ MV พร้อมแคปชั่นโดนๆเกี่ยวกับการกอด แล้วก็เกี่ยวกับ PROXIE นะครับ อย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วย 4 อันด้วยกัน มา hug กันไหม Hug Against Drugs กอดปลอดยาและกอดปลอดยา X PROXIE นั่นเองนะครับ ติดแท็กกันเข้ามาแชร์กันเข้ามาลุ้นรับเสื้อยืด PROXIE ด้วยนี่ ร่วมสนุกกันได้นะครับ ถึงพรุ่งนี้เราจะประกาศผลแล้วนะครับ 27 มิถุนายนก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางออนไลน์ของปปสเลยนั่นเองนะครับ เมื่อกี้นี้น้องๆขึ้นมาโชว์เต้นไปแล้ว ได้กอดกับพี่อ๋องไปแล้ว ทีนี้อยากให้โชว์การกอด feel กอดเป็นคู่ๆทำได้ไหม แสดงให้กับทุกคนตรงนี้เห็นหน่อยว่า เวลากอดกันอ่ะมันมีค่ายังไงบ้าง
ไม่ปกติพวกเรา PROXIE กอดกันตลอดอยู่แล้ว
จ้าพี่กรณ์
ใช่ใช่
วิธีการแบบแสดงความรัก
เราทำกันอยู่ปกติ
ปกติเป็นธรรมดา
กอดแต่ข้างหลังแอบหยิกกันไหม หยิกไหม
มีนะมีบางคน
บ้าง
มีบางคนเหรอ
มีบ้างครับ
อ่ะงั้นพี่อ๋องจะไม่ระบุคู่แล้วกัน แล้วแต่เขาอยากกอดคู่ใครแล้วแต่เลย ดีไหม ดีไหม ดีเนาะโอเคอ่ะเริ่มที่โชกุนหนูอยากกอดกับใครลูก เอางี้ ถ้าคิดไม่ได้ อยากให้โชกุนกอดใคร
คุณกอดได้ทุกคนอยู่แล้วเพราะคุณเป็นคนที่ชอบ skinship อยู่แล้ว
โอเคเอาเลยเชิญ
พวกเราเองก็
อร่อยเลย
แบบว่ากอดให้กำลังใจกันมาตลอดอยู่แล้วก็จะกอดทุกคนเลย
อ่ะได้คุณอยากกอดทุกคนเลยเหรอ
ใช่กอดทุกคนเลยดีกว่าครับ
หนึ่งสองไป เลิศนะ
โชกุนบอกว่าจะเลือกกอดไปทำไมเมื่อเรากอดได้ทุกคน
ใช่ครับ คุณรอดแล้วรอดแล้วรอด
รอดแล้ว
รอดแล้วรอดแล้ว
รอดแล้วคิม
คือ
เดี๋ยวก่อนทำไม
จุดเริ่มต้น
คุณดูอึกอัก
ไม่อยากครับไม่อยากคือผมควรจะบอกว่าจุดเริ่มต้นนะครับผมของแบบว่าของทุกอย่างเลยครับก่อนที่เราจะเริ่มกอดใครรักใครได้อย่างแรกเราต้องกอดตัวเองรักตัวเองก่อนนะครับ
จ้า จ้า นี่แหละ
รักตัวเองมากๆครับเราค่อยเริ่มรักคนอื่น
อ่ะทุกคน
ส่งต่อมันไปเรื่อยๆครับ
ได้
ก็คือสรุปกอดทุกคนเลยฮะ ผมส่งความรักให้ทุกคนไง นี่ รอดแล้วรอดแล้ว
ดีไหม
รอดแล้ว
รอดแล้วเหรอ
ใช่แต่ว่าคุณว่าพอตาต่อไปอ่ะอยากให้
รอดแล้ว
ไม่ต้องทุกคนแล้วดีกว่า
ใช่เพราะทุกคนมันซ้ำแล้ว
เอาอย่างนี้
มันตาม
พี่
ต่อไปจะไม่กอดทุกคนแล้วแต่พี่จะให้โชกุนเป็นคนกำหนดเลยว่าจะให้ใครกอดใคร
อ๋อ
ได้ไหม
มันยากครับคุณไม่อยากฝืนบังคับหัวใจคนอื่นโอ้
อ่ะ อย่างอองลีอย่างเงี้ยควรต้องกอดกับใครในทีม โชกุนไหม
เอางี้อยากกอดใครก็กอดคนนั้นเลยทุกคน เราไม่น้อยใจกันอยู่แล้วเราเข้าใจ
ไม่เอางี้องลีไม่ต้องหนักใจ คือต่อให้องลีกอดใครพี่ก็ไม่เสียใจหรอก
อองลีครับ
ผมไม่กอดใครเลยได้ไหม
กอดหน่อยมันเป็นแคมเปญกอดหน่อยกอดนิดนึงอยากกอดใครลูก
โอเค
หนึ่งสองไปกอดคนนั้นครับ
กอดนั่นแหละ
แหม พอมีคนดูก็ทำเป็นเขินเลยนะ
ทำไมพี่กรณ์
เพราะว่า
มาทำไม
ผมไม่คิดว่าเขาจะตอบแบบนี้
ปกติกอดกันแบบไหน
ไม่ปกติเราแม่อาจจะแบบไม่ได้กอดกับโชว์ไงคือเราแบบเราแอคไงเรา
อ่ะสมมุติไม่มีใครอยู่ตรงนี้ต้องกอดให้กำลังใจกันหนึ่งสองปึ้ง
ใครครับ กอดใครครับ
อยากกอดใครล่ะ
อ๋อไปถึงตากอนแล้วตากอนแล้ว
ตากอนแล้ว
ตามคนแล้วตามคนแล้ว
สมมุติไม่มีใครอยู่ตรงนี้ไม่มีใครมองอยู่ทุกคนไม่มีใครมองอยู่มีใครอยู่ตรงนี้ไหม ไม่มี
โอเค
พร้อมใจกันมากเลย
ลอง เป็นการกอดอีกในหนึ่งคือจะทุ่มลงเวทีแล้ว
ไม่ผมกอดเขาใน MV ด้วยเหมือนกันครับเป็นคู่เป็นคู่
โอเคพี่การโอเคไหมครับกับกอดนี้
โอเคครับโอเคครับ
น้ำตาไหล
ไม่
<laughs> ใช่
กรแข็งแรงขึ้นครับสามารถยกผมตัวปิวเลยเมื่อกี้
นี่
ใช่คือผมไม่ได้ใช้แรงนะมัน
ครับ ก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรหรอกไม่ได้เหนื่อยอะไรหรอก
ครับผม
นะครับพี่การพี่วิกเตอร์ you สองคนสุดท้ายแล้ว
ครับ
you แสดงความรักด้วยการกอดกันหน่อยจ้า
เอาแล้วกอดกันเองใช่ไหมครับ
ขอ เป็นการกอดแบบไม่ปกติได้ไหม
ไม่ปกติเหรอฮะ
เป็นการแสดงความรักแบบที่สุด กอดปลอดยามันต้องทำยังไง
เออ เฮ้ยหนักนะเนี่ยหนักนะเนี่ยหนักนะเนี่ย
รุ่นนี้
เส้นเลือดปูดอยู่
รุ่นนี้กินจุรุ่นนี้กินจุ รุ่นนี้กินจุ
ชอบที่กันมีเซนิดนึงด้วย
แอบลื่นนิดนึงครับ
แอบลื่นนิดนึงนะครับโอเคขอเสียงจ้า
ขอบคุณครับ
เรากอดกันไปแล้วเห็นไหมครับนี่แหละคือพลังของการกอดพอเรากอดกันเนี่ยมันก็คือจะมีแต่ความรู้สึกดีๆเนาะเป็นไงไอ้อย่างอองลีได้กอดกับเพื่อนไปรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีกันที่จริงแล้วอย่างที่ทุกคนบอกเนี่ยพวกเรากอดกันตลอด
ครับ
แต่ว่าให้กำลังใจกันหรือว่าแบบเล่นกันอะไรเงี้ยเราก็จะแบบกอด
ก็คือไม่อายอยู่แล้วถูกต้องถามความรู้สึกของ
กอด
PROXIE แล้วกันนะครับว่ามามีส่วนร่วมในแคมเปญนี้รู้สึกไงบ้างครับ อ่ะพี่กันครับ
จริงๆก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ให้พวกเรา PROXIE เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวแทนของแคมเปญดีๆแบบนี้นะครับเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเราอยากให้ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากๆนะครับผมรู้สึกว่ายาเสพติดต่างๆนะครับมันเป็นสิ่งที่ให้โทษมากๆเลยผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนแบบ awareness กับสิ่งนี้ให้มากๆแล้วก็เราเอาเวลาเนี่ยครับไปอยู่กับคนที่เรารัก ให้ความอบอุ่นโดยการกอดแสดงความรักต่างๆ หรือว่าไปออกกำลังกายน่าจะดีกว่าครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกด้วยก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนแบบตระหนักถึงแล้วก็ช่วยกันเตือนแล้วกันครับกับคนรอบตัวถ้าใครเผลอไปบอกว่าเข้ามาในวงการยาเสพติดอยากให้ทุกคนช่วยกันเตือนช่วยกันระวัง แล้วก็รักกันให้มากๆผ่านการกอดก็ได้ครับผม
ใช่แล้วนะครับ แล้วก็ขอเสียงปรบมือด้วยครับรักกันมากๆผ่านการกอดก็เป็นวิธีการที่ง่ายแล้วก็ทำได้เลยเลยนะครับโอเค
ผม
อย่าลืมด้วยนะครับ กิจกรรมของเราแชร์ MV ไปติดแฮชแท็กกันด้วยนะ มา hug กันไหม Hug Against Drugs กอดปลอดยาและกอดปลอดยา x PROXIE นั่นเอง เดี๋ยวเราลุ้นกันว่าใครจะได้เสื้อยืดกันไปนะครับ แต่เมื่อกี้นี้ใน MV ของเรายังมีอีก 4 ท่าน ที่ได้ร่วมแสดงใน MV นี้ด้วยแล้ววันนี้เนี่ยเขาก็มาอยู่กับเรานะครับ เดี๋ยวเชิญขึ้นมาพูดคุยกันบนเวทีหน่อยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคู่แรกครับ ถ่ายทอดความสัมพันธ์แบบครอบครัวคุณแม่คุณลูกเลยนะครับ พี่อ้อมพิยดาและน้องนาวา เชิญครับ คุณแม่คุณลูก สวยทั้งคุณแม่คุณลูกเลย
สวัสดีครับ
นะครับ และอีกคู่หนึ่งครับก็ถ่ายทอดความรักของคู่รักนั่นเองนะครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับ คุณพรคุณอา และเรายืนบนเวทีด้วยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงความรู้สึกกันหน่อยดีกว่านะครับ ความรู้สึกในการร่วมงานเบื้องหลังการถ่ายทำ MV พี่อ้อมครับเป็นยังไงบ้างกับ MV เพลงนี้
เจ้าของ production
จ้ะ
คุณต่าย
ครับ
ณัฐพลเก่งมากน่ารักมาก
คุณต่าย
เลือกเพลงได้น่ารักมากอยู่ไหนไม่รู้
นี่คุณต่ายอยู่นู้นคุณต่ายณัฐพลครับ
คนเก่งของเรานะคะสำหรับการทำโปรเจกต์นี้นะคะ ก็น่ารักมากเลือกศิลปินได้แบบว่ากรี๊ดกรี๊ดไหมคะ
กรี๊ด
ไหนได้ยินขอได้ยินเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมคะ
มาจ้ะ เห็นไหม
เลิศที่สุด
มันก็อบอุ่นนะอบอุ่นนะ
อบอุ่นนี่กอดด้วยเสียงกรี๊ด
กอดด้วยเสียงกรี๊ด
แล้วก็ขอบคุณมากที่เราสองคนได้เป็น หนึ่งในตัวแทนคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะคะได้เล่นมิวสิกวิดีโอนี้ค่ะ
ครับ จ้ะ ครับนาวาละลูกนาวารู้สึกไงบ้างครับได้มาร่วมกอดกับคุณแม่
ดีใจมากๆ
สนุกมากเลยค่ะ
ครับ ร่วมงานกับพี่ๆเป็นยังไงบ้าง
ร่วมงานกับพี่ๆก็สนุกมากเลยค่ะ ทุกคนนิสัยดีแล้วก็น่ารักกันหมดเลยค่ะ
มีอะไรอยากบอกคุณแม่เกี่ยวกับการกอดบ้างไหมครับ
กอดนาวาเยอะๆนะคะ
นี่
พูดแล้วนะคะทุกคนยืนยัน
ทุกคนเป็นพยานนะทุกคนเป็นพยานนะครับเอามาถามพี่พรน้องอาร์มมาดีกว่านะครับเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มาร่วมกันกอดกันในฐานะของคนรักกันด้วยคิดว่าการกอดมีความสำคัญยังไงบ้างอ่ะน้องอาร์มตอบก่อน
ค่ะ
ครับผมก็จะต้องบอกว่าในฐานะคู่รักนะครับ การกอดเนี่ยเรามีความสุขเรากอดกันแน่นอนอยู่แล้ว แต่เหนือสิ่งเขาเรียกยิ่งไปกว่านั้นนะครับ การกอด ตอนที่เรามีความทุกข์อะ มัน value เรามากเลยครับพี่ออมเราทำงานมาเหนื่อยๆเรากลับบ้านมาเราได้อ้อมกอดอุ่นๆอันเนี้ยเฮ้ยมันเติมเต็มชีวิตเรามากเลยอะฮะ
ใช่ อุ้
บางทีเราก็รู้สึกหมั่นไส้เขาเหมือนกันเนาะ
ย
อย่าเพิ่ง
ไหมอ่ะ
ชอบที่พี่อ้อมดูแบบโหยหาความรักจนต้องมากอดกันแล้วอะ
ฮะ
จะต้องมาควงกันแล้วตอนนี้นะครับเพราะว่าน่ารักมากๆอ่ะต่อ
น่ารักมากๆ
ใช่ฮะ พอเราทำงานเหนื่อยๆเรากลับมาหาอ้อมกอดอุ่นๆเฮ้ยมันชาร์จแบตเราเครียด เรากลับบ้านมาเราได้อ้อมกอดเนี้ยมันคืออ้อมกอดที่คุ้นเคย มันเป็นการเติมไฟให้กับชีวิตเราได้ดีมากเลย
น่ารักอ่ะ
ครับน่ารักเนาะเอาปรบมือหน่อยครับเรียกว่าสวีทมากๆหวานน้ำตาลขึ้น
เขาสวีทกันตลอดนะตอนถ่าย music ตอนอยู่ทุกที่ไหนไม่ใช่แบบตอนนี้เท่านั้นนะ
ตลอด เอาสิ
สวีทตลอดเวลา
นี่แน่
กินข้าวก็สวีท
อุ้ยป้อนกันไหม
ป้อนกันกินน้ำก็ป้อน
ว้าว
ห่วงกันตลอด
ไม่ใช่ละ
จริงๆฮะ
โทษนะ ทำไมเราดูไม่เหมือนเราเราดูเหมือนอิจฉาเขาว่า
ก็เราอิจฉานี่แหละเพราะตอนนี้ของเราอยู่ไหนก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรเรามีลูกเรามีลูก
เรามีลูกโอเคค่ะ
พี่พรล่ะครับการกอดสำคัญกับพี่พรยังไงบ้าง
เมื่อวานนี้เองครับเพิ่งมีคนถามว่าทำไมเราสองคนถึงได้รักกันมาได้ตั้งแต่ 17-18 ปีแล้ว ตอนนั้นนึกไม่ออกนะก็บอกเขาว่าเราก็ทำปกติไม่มีอะไรแต่มาวันนี้พอมานั่งฟังทุกคนพูดเรื่อง
ค่ะ
ครับ
การกอดผมเลยรู้แล้วว่าอ๋อเรามีกฎอย่างหนึ่งที่เราจะคุยกันว่าไม่ว่าเราจะทะเลาะกันดีกันกลับบ้านมาหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกวันเราต้องกอดกัน
ครับ ครับ
อ๋ออันนี้เป็นกฎที่เราเซตไว้ตั้งแต่แรก
ใช่ครับ
นี่เห็นไหมล่ะดีไหมคุณ
อ๋อนี่ไง
ใช่เราก็เลยจะถามว่าวันนี้เรากอดกันหรือยัง กอดแล้วใช่ไหมโอเคกอดแล้ว
หนึ่งสองสาม ให้มันเห็นหน่อยว่าการกอดมันมีพลังอานุภาพ
มีพลัง
การกอดไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับการกอดคือการสื่อสารโดยที่ไม่ต้องพูด
ใช่ นะครับขอบคุณพี่พรด้วยนะครับเอาล่ะ PROXIE จ๋าอยากให้ PROXIE เนี่ยเชิญชวนหน่อยหนึ่งบางคนยังอายอยู่เลยไม่อยากกอดอายไม่อยากกอดคุณพ่อคุณแม่อยากให้หมอกรก็ได้นะครับช่วยกัน เชิญชวนหน่อยหนึ่งเรื่องของการกอดครับ
ได้ครับผมเชื่อว่าการกอดเป็นการกระทำที่ทำได้ง่ายมากๆที่สุดเลยครับแต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังอายจะยังกลัวอยู่ผมเชื่อว่าชีวิตเราแบบสั้นกว่าที่เราคิดมากๆเพราะฉะนั้นเราก็แสดงความรักไปเถอะครับเรากอดคนที่เรารักแล้วก็ เห็นด้วยกับที่พี่พูดมาเลยครับว่าแบบเรากอดกันในแบบเรียกว่าอะไรหลายบริบทมากๆไม่ว่าจะเศร้าเรากอดกันมันก็ดีขึ้นหมดครับหรือเราจะแบ่งปันความสุขกันด้วยการกอด
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมองข้ามอะไรเล็กๆแบบนี้ก็กลับไปกอดคนที่เรารักนะครับก่อนที่มันจะสายเกินไปครับ
ปรบมือจ้า อย่าให้ทุกอย่างสายเกินไปนะครับเริ่มกอดกันเลยดีที่สุดเพราะกอดเนี่ยมีอานุภาพมากๆเลยจริงๆนะครับเอาล่ะเมื่อกี้นี้ใน MV เราจะเห็นว่า PROXIE เองเขาเต้นด้วย ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มีท่าเต้นฮักกันจะได้ไหมถูกไหม
ครับผม
และเรามีเป็น Dance Challenge ใน TikTok ด้วยนะ
โอ้ครับ
ทุกคนสามารถมาทำคลิปได้ไม่ว่าจะใน TikTok หรือใน Social Network เนี่ยสามารถทำได้ดังนั้นเนี่ยเราจะให้ทุกคนบนนี้เต้นโชว์หน่อย คนที่จะเต้นได้เลิศที่สุดคือใครรู้ไหมคุณอ้อมพิยดาเพราะเมื่อกี้ระหว่างเขานั่งอยู่ตรงเนี้ยตอนพออุ้ยนางแบบ ซ้อมนะ
คือแม่ก็คือพอทำงานเสร็จแม่ก็ลืมเลยไง
แต่ผมเห็นพี่อ้อมซ้อมนะเมื่อกี้
ดีลิทเมื่อกี้เราต้องแบบว่าประมวลผลนิดนึงว่าเฮ้ยมันยังไงนะ
อ่าฮะ
ท่าเต้นมันยังไงซิ
เราให้พี่อ้อมโชว์คนเดียวเลยตอน
ท่อนจังหวะไหมไม่ได้เธออยากฆ่าฉัน
พี่อ๋อแต่ต้องบอกว่าตอนถ่าย
หล่อเล่น
MV ครับพี่อ้อมเต้นเก่งมากครับ
ครับ เห็นไหมล่ะ
คือตอนที่เต้นอ่ะคือจะมีพี่อ้อมใช่ไหมครับแล้วก็มีแบบพี่ๆเขาทุกคนอยู่ข้างหน้าหมดเลยแล้ว
อยากว่า
จ้ะ
PROXIE จะอยู่ข้างหลัง แล้วผมเห็นพี่ๆทุกคนเต้นเป๊ะมากๆจนเราแบบ
เห็นไหมล่ะ
จริงๆแล้ว
Confirm
พวกเราแบบเป็นกำลังใจได้เลยครับ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไหมลูกใช่เห
ใช่ครับ
ดังนั้นพูดเท่าไหร่ก็ไม่เห็นภาพหรอกครับมันต้องดูพวกเขาเต้นกันดังนั้นเนี่ยทุกคนเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวเราจะมาเต้นโชว์กันหน่อยให้ทุกคนได้เห็นว่าการทำคลิปเต้นนี้
รอ โอ๊ย
dance challenge นี้มันง่ายเหลือเกินทุกคนครับเอาล่ะมา music
มาเต้นด้วยกันเลย
นี่ปรบมือ พูดเลยนะ เกิร์ลกรุ๊ปยุคนี้ต้องขอบคุณนะ ถ้าอ้อมพิยดาเกิดยุคนั้นไม่มีใครรอดมาถึงทุกวันนี้ได้นะเพราะ
เธอก็เยินยอฉันไปถ้าฉันร้องเพลงได้เต้นได้ป่านนี้ฉันไปร้องข้ามกำแพงแล้ว
เดี๋ยวรอติดตามดูอาจจะมาโผล่เร็วๆนี้นะครับอ่ะปรบมือจ้า น่ารักมากเลยนะครับสามารถร่วม dance challenge นี้กันได้มา hug กันไหมนะครับตั้งแต่พรุ่งนี้เลยนะครับถึง 29 กรกฎาคม มีเวลานะสามารถไปซ้อมเต้นไปร่วมเต้นกันได้
ย้ำอีกทีถ้าเกิดว่าคนที่ได้รับรางวัลนี่เราจะได้ไปต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะท่าน
อันนั้นเป็นคลิปใช่ไหมครับท่าน
อันนั้นเป็นคลิปอ๋อ
อันนั้นอีกอัน
อันนี้อีกอันหนึ่ง
อันนี้อีกอันหนึ่งอันนี้ก็อีกอันหนึ่ง
อันนี้ก็อีกอันหนึ่งโอ้โหเยอะแยะมากมาย
น้องๆให้น้องๆได้ร่วมสนุกหลากหลาย
ค่ะ
คลิป 2 นาทีก็เรื่องหนึ่งอันนี้ก็อีก
อีกเรื่องหนึ่ง
เห็นไหมล่ะ
ก็ตายแล้ว
อันนี้เนี่ยสามารถมาร่วมชิงรางวัลนะครับเป็นลุ้นรับของที่ระลึกจากสำนักงานปปสด้วยนะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ช่องทางออนไลน์เต้นกันเข้ามาอัดคลิปส่งกันเข้ามานะครับเราก็อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วย HugChallenge Hashtag Hug Against Drugs และ Hashtag กอดปลอดยานั่นเองนะครับเอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเชิญทุกท่านอยู่บนเวทีกับผมก่อนนะครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญครับพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญอีกครั้งหนึ่งครับเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดมอบของที่ระลึกแก่ตัวแทนครับ พลังของการกอดปลอดยาของเราเรียกว่าวันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะครับ ท่านแรกนะครับขอเรียนเชิญคุณโรสอรพันธ์มนพิชิตประวรวัฒนะผู้บริหาร Brother Music ขึ้นบนเวทีนะครับ รับของที่ระลึกหน่อยหนึ่งนะครับเชิญเลยครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญน้องๆ PROXIE ครับรับของที่ระลึกครับตัวแทนก็ได้นะครับ ขอบคุณครับขอเชิญพี่อ้อมพิยดาและน้องนาวานะครับเชิญครับ ขอเชิญคุณพรคุณอาร์มครับรับของที่ระลึกจากท่านเลขาเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับขอบพระคุณครับและขอเชิญพี่แพท Power Pat นะครับเชิญครับ โอเคขอเสียงปรบมือด้วยนะครับและนี่คือแคมเปญดีๆของเราวันนี้นะครับ Hug Against Drugs นั่นเองกอดปลอดยานะครับในปปสนั่นเองนะครับเดี๋ยวเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีสักหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพร่วมกันเลยเก็บเป็นความประทับใจวันนี้นะครับต้องบอกว่านี่คืองานแถลงข่าวที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นคุณค่าของการกอดกันว่าการกอดเนี่ยมีอานุภาพและก็พลังที่สำคัญมากๆเลยนะครับเราสามารถสร้างเกราะป้องกันให้กับทุกๆคนได้เอามาต่อสู้กันกับยาเสพติดได้ด้วยนั่นเองนะครับ
ตรงนี้ครับพร้อมครับหนึ่ง
มองกล้องตรงกลางเลยนะครับตากล้องยกมือหน่อยหนึ่งจ้าขอบคุณครับเชิญครับ
รอยยิ้มอีกลูกครับ 1 2 3ครับ
พี่ขอดูกล้องหลัง
เปลี่ยนท่าไหมเปลี่ยนหน่อย
ได้เปลี่ยนนิด ท่าสองครับที่เป็น โอเคสอดสองสอดสองสอดสอง
ขอทำสัญลักษณ์ด้วยนะครับเอามือแขนไขว้กันเลยแล้วทำมือเป็นรูปหัวใจนะครับเราก็ประกบกับคนด้านข้างให้เป็นหัวใจต่อกันแบบนี้สวยงามมากๆเลยครับ
สอดสองสอดสอง โอเคถูกต้องกล้องนี้ครับ กล้องหลัง
ตรงนี้ครับ1
จ้ะ
2 3 ครับ
ได้ไหมลูก
อีกภาพครับ1
โอเค
2 3ครับ
อยู่มุม
เปลี่ยนท่าไหมท่าไหม
ซ้าย จ้ะโอเคได้แล้วเรียบร้อย
มีท่าไหม
เชิญทุกท่านอยู่บนเวทีกันต่อนะครับขอเรียนเชิญเพิ่มเติมครับคุณอารีพักเงินบำรุงรองเลขาธิการปปส.ครับ
ต่อไป
เชิญครับ ขอเรียนเชิญครับคุณพีพวังคนันครับรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ ขอเรียนเชิญท่านนะครับ คุณพีพวังคนันครับ ขอเรียนเชิญคุณอัธยานวลอุทัยครับผู้ช่วยปลัดกระทรวงมหาดไทย คุณสุรพลเจริญภูมิครับรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เชิญท่านครับขอบพระคุณครับ
บังแขนว่าลูก
คุณไพโรจน์โสภาพรครับรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน
ได้อยู่ ได้ไหม
ผมไหม
โอเคปะ
พลตำรวจตรีพรศักดิ์สุรสิทธิ์ครับรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดครับ
ได้ป่ะ โอเค
และขอเชิญเจ้าหน้าที่ประสานงานยาเสพติดต่างประเทศประจำประเทศไทยตัวแทนจาก FANC นะครับ
ได้ยัง
คุณแมรี่เกรซเซอร์บิล
มันเก็บหมดไหม
เดี๋ยวรอให้เสร็จก่อนยังไม่เสร็จเลย
เก็บหมดไหมลูก
คนยังขึ้นไม่หมดเลย
ตอนที่มันจะมีแถว
และคุณซินโคโคลี Drug and Health Officer
มันจะมีแถวล่างด้วยพี่กรณ์ต้อง เคลียร์ตรงนี้ไหม
ถ้าแถวล่างจำ
ครับ
ช็อต 3
ได้ว่าเขาขึ้นไปกันเยอะเลยไม่เหรอเหมือนสองแถวเนี้ยเขาก็ลุกขึ้นไปเขาลุกขึ้นไปไม่เหรอ
9 คน 9 คน ใช่เลยเดี๋ยวขยับ
เดี๋ยวเชิญเลยนะครับกล้องกลางเหมือนเดิมนะครับโอเคครับ
ขออนุญาตครับทุกท่านครับ พร้อมครับ
มองกล้องตรงกลางเลยนะครับคุณพี่ที่ยกมืออยู่โอเคครับ 1 2 3ครับ
กล้องนี้ครับพร้อมครับหนึ่ง สองสามครับ
สวยงามครับ
เปลี่ยนท่าหน่อยพี่
ช็อตหนึ่ง
ขอกล้องวิดีโอหนึ่งครั้งนะครับด้านหน้าเลยจากซ้ายไปขวาของเรานะครับโอเคครับ โบกมือบ๊ายบายได้นะครับบ๊ายบาย
ช็อตสอง
รบกวนทำสัญลักษณ์หน่อยนึงนะครับกอดกันครับโอเค กอดปลอดยานะครับเอามือไขว้กันเลยจ้า
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
อย่าลืมต่อให้เป็นหัวใจกันด้วยนะครับเรากอดกันด้วยความรักกอดกันด้วยหัวใจเลย
พร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
โอเคได้ครับโอเค
ขอเชิญทุกท่านอยู่บนเวทีกับอ๋องก่อนนะครับ
โอเคจ้ะโอเค
ขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับผู้บริหารปปส.และผู้แทนหน่วยงานทุกท่านครับขอเรียนเชิญครับ บนเวทีก้าวขยับขึ้นหน้าอย่างนิดนึงนะครับโอเคครับ พร้อมนะครับ